Freepik เนี่ยเราใช้ในการหารูปภาพหาอะไรเราเคยใช้มาแล้วแหละทีนี้เราจะหาที่มัน advance มากขึ้นนะครับสมมุติว่านักศึกษาต้องการหาเอฟเฟกต์ นะนักศึกษาก็พิมพ์ภาษาอังกฤษได้เลยครับแต่ว่าตามด้วย PSD ด้วยนะเพราะเราใช้กับ Photoshop นะครับ ตรงนี้เวลาที่เราทำการค้นหาเอฟเฟกต์ครับเราก็พิมพ์เอฟเฟกต์แล้วก็เคาะ1ครั้งตามด้วย PSD นะครับแล้วก็ลอง Enter ดูเนาะอันนี้คือเอฟเฟกต์ที่ตัว freepik มีให้นะซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ได้แบบฟรีๆได้เลยนะครับเราชอบเอฟเฟกต์แบบไหนอย่างเช่นใครที่ชอบถ่ายรูป portrait เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นต้องเสียตังค์อะนะแต่อธิบายให้ฟังก่อนใครที่ชอบถ่ายรูป portrait อย่างเงี้ยอยากจะเกลี่ยสีนะครับหรือว่าลงเฉดสีเนี่ยก็สามารถเลือกภาพในแนวนี้ได้นะครับหรืออย่างเงี้ย นะครับทำเป็นออร่าเนี่ยพวกนี้ทำได้หมดเลยนะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอฟเฟกต์ไหนนะครับอันนี้เปิดให้ดูกันเนาะถ้าเป็นเอฟเฟกต์ของคนเนาะนะครับหรือถ้านักศึกษาต้องการหาตัวหนังสือสีทองหรือตัวหนังสือสีอะไรก็แล้วแต่นะครับนักศึกษาก็ลองพิมพ์ตรงนี้ดูก็ได้ครับ นะอย่างอาจารย์จะพิมพ์ตรงนี้ว่า gold นะก็คือสีทองนะครับเนี่ยตรงนี้นะช่องนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่า PSD นะแล้วก็ enter ครับ อันนี้อาจารย์ก็ทำนะเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีตัวหนังสือสีทองให้นักศึกษาเลือกครับเยอะแยะเลยนะนักศึกษาก็แค่โหลดมาแล้วก็ทำการแก้ไขปรับแต่งเดี๋ยวจะสอนเทคนิคการปรับแต่งให้นะครับเราเคยเรียน layer มาแล้วนะว่า layer เป็นยังไงนะครับถ้าได้ความรู้ตรงนั้นแล้วอันนี้จะง่ายละนะเดี๋ยวจะขอทำเอฟเฟกต์ให้ดูก่อนเนาะเผื่อใครที่ชอบแนวๆนี้นะหรืออยากจะลองไปทำรูปของตัวเองดูนะครับทีนี้อาจารย์จะขอเอาเป็นรูปนี้แล้วกันนะเอาเป็นของฟรีเนาะจะได้ ใช้งานได้ง่ายๆหน่อยนะเดี๋ยวเอารูปนี้แล้วกัน นะครับมันมีหลายเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวอาจารย์ขอเอาเอฟเฟกต์นี้แล้วกันเนาะจะได้เปลี่ยนใหม่บ้างนะครับสมมติเป็นรูปนี้นะ รูปนี้นะครับ รูปนี้วิธีการใช้งานครับนักศึกษาก็จิ้มเข้าไปที่ภาพนี้เหมือนกับการดาวน์โหลดภาพแบบปกติ นะครับถ้าอยากได้เอฟเฟกต์นี้นะจากนั้นก็คลิกที่บริเวณปุ่มที่เขียนว่าดาวน์โหลด นะครับปุ่มนี้ได้เลยนะครับคลิกได้เลยแล้วก็คลิกฟรีดาวน์โหลดเหมือนกับที่เราเคยดาวน์โหลดใน freepik เลยครับ อันนี้พอดาวน์โหลดเสร็จก็รอแป๊บหนึ่งเนาะพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ที่บริเวณมุมขวาตรงนี้นะครับอันนี้เวอร์ชันของอาจารย์นะตัวเอฟเฟกต์นี้ที่อาจารย์ดาวน์โหลดนะครับชื่อว่า Smoke นะครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ประเภทควันนะครับ อาจารย์ก็จะไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับอันนี้อยู่ในดาวน์โหลดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเจอตัวเอฟเฟกต์ที่เราดาวน์โหลดมาของจะชื่อ Smoke ครับตัวนี้เป็นควันเนาะหน้าที่ของเราก็คือพอเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการขยายไฟล์โดยการคลิกขวาเลือกข้อความที่เขียนว่านะ extract to นะอันนี้ก็จะเหมือนในห้องเรียนเลยนะครับตรงนี้นะ ก็เลือกเลยครับ เนี่ยหลักการก็มีแค่นี้ในการดาวน์โหลดครับอาจารย์ก็จะคลิก extract to เสร็จแล้วพอ ขยายไฟล์เสร็จแล้วครับ มันก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมาชื่อเดียวกันกับเอฟเฟกที่เราดาวน์โหลดมาครับ อย่างเอฟเฟกที่อาจารย์ดาวน์โหลดมาเนี่ยชื่อ Smoke ใช่ไหมโฟลเดอร์ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ หรือแฟ้มสีเหลืองก็จะเป็นแฟ้มที่ชื่อว่า Smoke เหมือนกัน นะครับ จากนั้นครับเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เข้าไป เนี่ยก็จะเจอเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีไฟล์ PSD กับมีไฟล์ JPEG เนาะ JPEG นี่คือตัวอย่างภาพ PSD นี่ก็คือเราสามารถเอาไปใช้แก้ไขได้ อาจารย์ก็จะเปิด Photoshop ครับ อาจารย์ก็กดไฟล์เหมือนเดิมนะ อันนี้ขอไปเลยนะไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก Open อันนี้ก็น่าจะเปิดได้นะ ไฟล์ Open ครับ จากนั้นครับอาจารย์ก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของอาจารย์นะครับ โฟลเดอร์นี้นะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ อาจารย์ก็จะเลือกหัวข้อนะครับนะหรือว่า ตัวแฟ้มดาวน์โหลดครับเราก็จะเจอแล้วนะเอฟเฟกนี้นะครับ เห็นไหมจะมีตัวอย่างภาพ อันนี้ก็คือเอฟเฟกที่เราดาวน์โหลดมา อาจารย์ก็เข้าไปครับ 1 ครั้ง เนี่ยก็จะเจอไฟล์ PSD ที่เราดาวน์โหลดมาครับ เราก็เปิดตัว PSD เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราจะแก้ไขเพิ่มเติมเนาะ ก็เปิด PSD ครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งเราก็จะได้ตัวอย่างภาพละ ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรามาดูที่ตัว Layer ครับ ใครหา Layer ไม่เจอนะ ให้กดปุ่ม F7 ที่คีย์บอร์ดนะครับ ใครหา Layer ไม่เจอก็กด Windows ครับ นะตัวนี้เนาะ Windows ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มองหาข้อความที่เขียนว่า Layer อันนี้นะ ใครที่หาไม่เจอแต่ว่าอาจารย์เชื่อว่าพวกเราเรียนมาเยอะแล้วล่ะนะครับ ทีนี้พอเปิด Layer เสร็จครับ เราจะสังเกตว่าใน Layer เนี่ยมันก็จะเหมือนที่เราเคยเรียนมา ก็คือมันก็จะมีวัตถุต่างๆนะครับ แต่ว่าตัวที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเขาจะทำการจัดกรุ๊ปนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการแก้ไขนะครับ จัดกรุ๊ปของ layer ไว้ด้วยกันนะครับ ทีนี้ปกติแล้วเราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันก็จะมีข้อความภาษาอังกฤษบอกเนาะว่าเราจะสามารถแก้ไขอะไรได้บ้าง ถ้าเราดูตรงนี้ครับเราก็จะเห็นว่ามันมีโฟลเดอร์ที่เขียนว่า text นะครับ layer ของโฟลเดอร์เนาะที่เขียนว่า text แล้วก็ที่เขียนว่า paste your image here ก็หมายความว่าถ้าเราต้องการแก้ไขจากรูปผู้หญิงรูปนี้ให้เป็นรูปของเราเองอะครับ เราก็ต้องมาเปิดตัวแฟ้มตัวนี้โดยการคลิกนะครับเพื่อขยายจะได้เห็น layer ข้างใน เดี๋ยวอาจารย์จะคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกตรงนี้ครับเห็นไหมเราจะเห็นว่ามันมีรูปเนี่ยที่เขาทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนเป็นรูปของเราบ้างโดยใช้แม่แบบตัวนี้หรือ template เนี่ยเราจะทำยังไงครับ ถ้าเป็นรูปภาพนะอย่างนี้นะ ถ้าเจอรูปภาพแบบนี้ครับ วิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดก็คือดับเบิลคลิกตรง layer นี้เลยนะก็คือคลิกนะครับเร็วๆตรงนี้เลยนะ คลิกตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเลยคลิก 2 ครั้งครับ พอคลิก 2 ครั้งเสร็จ มันถามว่าต้องการแก้ไขแน่ใจไหมก็กดโอเคไป รอแป๊บหนึ่งครับ สังเกตว่าด้านบนครับก็จะมีแท็บที่มันเปิดให้อัตโนมัติอีกแท็บหนึ่งเนาะเป็นนามสกุล PSB อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เราสนใจแค่ว่าเราจะเอาภาพมาแทนลงในนี้แหละ นะครับ สังเกตว่าพอเราดับเบิลคลิกเสร็จเนาะ layer จะหายไปมันจะเป็นกลายเป็นแค่ของรูปภาพละ อันนี้คงเดาได้ว่าเราก็ต้องไปเปิดภาพของเราลากมาใส่ในนี้ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะ อาจารย์ก็จะไปเปิดภาพครับทำเหมือนกับการเปิดภาพ จากภาพหนึ่งมาไว้อีกภาพหนึ่งเลยนะครับ อาจารย์ก็จะเปิดภาพของอาจารย์ที่อาจารย์ต้องการภาพนี้เนาะเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็กด Open เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เราใช้มุมมองแบบเต็มเนาะอันนี้เป็นภาพที่เราต้องเอาจากภาพเนี้ยนะครับไปไว้ในไฟล์นี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราเห็นแค่ภาพนี้ภาพเดียว เพราะฉะนั้นเราจะย้ายภาพหนึ่งไปไว้อีกภาพหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องย่อภาพนี้ลงมาก่อนนะครับวิธีการย่อครับทบทวนให้ คลิกบริเวณบาร์ของรูปภาพตรงนี้ นะครับคลิกตรงนี้เลยแล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ลากลงมาแบบนี้ครับอันนี้พื้นฐานนะครับพื้นฐานเนาะอาจารย์ก็ลากมาแบบนี้นะเสร็จแล้วครับวิธีการก็คือเราก็เอาเมาส์เนี่ย ไปวางที่ move tool บริเวณนี้เพื่อทำการย้ายวัตถุนะครับนะปกติเราก็จะย้ายไปแบบตัดก่อนเนาะบางคนอาจจะบอกเอ้ยอาจารย์ไม่ตัดก่อนเหรอเพราะว่าด้านหลังของตัวแบบตรงนี้มันโปร่งใสมันเป็นตาหมาฮอสแสดงว่ามันถูกตัดมาแล้วเรียบร้อยเราอยากจะตัดบ้างเราจะทำยังไงนะครับอาจารย์แนะนำว่าก็ย้ายไปก่อนนะอันนี้เทคนิคที่อาจารย์ชอบใช้เนาะอาจารย์จะชอบย้ายไปก่อน นะหรือเราจะสร้างเส้นปะไว้ก่อนแล้วค่อย Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับอันนี้อาจารย์จะย้ายไปก่อนนะในงานชิ้นนี้นะครับอาจารย์ก็คลิก Move Tool แล้วก็ Move ไปแบบนี้ครับ เห็นไหมอาจารย์ก็ปิดภาพนี้ สังเกตว่าภาพเนี่ยก็จะเล็กเนาะถ้าเล็กเสร็จแล้วเราก็ปรับขนาดโดยการกด Ctrl T นะครับเหมือนที่เราเคยเรียนมานะครับแล้วเราก็ปรับขนาดเลยให้ใหญ่ขึ้นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อย่างนี้นะอาจารย์ก็กด Enter เนี่ยครับสังเกต layer ครับเห็นไหม มันก็มี layer ผู้หญิงเนาะเดี๋ยวเราจะเอาลูกตา layer ผู้หญิงออกนะครับเราจะเอาเฉพาะภาพนี้ นะครับจากนั้นครับ background ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีฉากนะของอาจารย์เป็นฉากสีฟ้าอย่างนี้นะครับวิธีการเราก็อาจจะใช้ตัว lasso ของเรานะที่เราเคยเรียนมานะครับก็คือบ่วงเชือกของเราเนี่ยที่เราเคยเรียนมาเนี่ยไปครอบ นะไปตัดเหมือนตอนที่เราไปเที่ยวครับเนี่ยไปครอบแบบนี้นะล้อมรอบมันไว้ครับอย่างเงี้ยแล้วก็กด delete ที่คีย์บอร์ด ตัดออกทีละนิดทีละนิดอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็จะมีเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ช่วยในการ select วัตถุเนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับจะมีเครื่องมือตัวนี้ครับ นะใครที่ไม่ได้มาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะครับ อันนี้เนาะเนี่ยมี 2 อันนะอันนึงชื่อว่า Quick นะครับอีกอันนึงชื่อว่า Magic นะอันนี้อาจารย์จะใช้ Magic นะครับถามว่าทำไมใช้ Magic เพราะว่าพื้นหลังของอาจารย์เนี่ยมันเป็นสีฟ้าสีเดียวกันหมดนะอาจารย์จะใช้ Magic ครับตรงนี้เนาะไอตัวไม้เท้ากายสิทธิ์เนี่ยตรงนี้นะอันเดียวนะครับคลิกไปเลยตรงไหนที่เป็นสีเดียวกันหรือสีใกล้เคียงกันเช่นสีฟ้าสีเขียวสีอะไรเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเราคลิกครั้งเดียวครับสังเกตฉากหลังนะ เห็นไหมเนี่ยอาจารย์คลิกแล้วนะสังเกตเกิดอะไรขึ้นครับ เห็นไหมมันมีกรอบล้อมรอบเนี่ยตรงนี้ครับมันล้อมเฉพาะกรอบด้านนอกให้เลยเพราะว่ามันเป็นสีฟ้าเหมือนกันอาจารย์ก็กดแค่ delete ที่คีย์บอร์ดครับ เสร็จ ง่ายดีไหมมันติดภาพด้านหลังเนาะอาจารย์เอาลูกตาออก เหลือแค่นี้ละอาจารย์ก็กด Ctrl D นะครับเพื่อทำการยกเลิกเส้นปะนะครับกดเลยนะครับ Ctrl D นะครับเรียบร้อย ยกเลิกเสร็จแล้วครับทำยังไงต่อเซฟเลยครับเซฟภาพนี้นะ คลิกที่ไฟล์แล้วเลือกเซฟเฉยๆนะครับ ตรงนี้นะขั้นตอนมีแค่นี้แหละ นะคลิกที่ไฟล์แล้วก็เลือกเซฟเฉยๆพอเซฟเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับอ้าวแล้วจะทำไปเพื่ออะไรพอเซฟเสร็จดูนะเราก็ปิดอันนี้เลยครับปิดไอ้ที่เราแก้ใหม่เนี่ยไอเนี่ยปิดนี้เลย แล้วไปสังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับภาพปิดนะ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยได้แล้วครับภาพนี้ใครอยากทำลองทำดูนะ สังเกต layer ครับเช็ค layer เห็นตรงนี้ไหมครับเดี๋ยวจะลากออกมาให้ดู นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม layer ที่ เป็นรูปภาพต้นฉบับเนี่ยก็จะหายไปกลายเป็นรูปนี้แทนนะนี่คือหลักการในการแก้ไขนะครับแล้วทีนี้บางคนถามว่าอาจารย์แล้ว เราจะแก้ไขไอ้ข้อความตรงเขียนว่า Photo Effect ตรงนี้ได้ไหมเราต้องสังเกต layer เองนะตรงนี้ครับ มันอยู่ที่ Text ครับ ถ้าเราอยากจะเอา Text ตรงนี้ออกเนาะก็ลองเปิดดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะมันก็จะมี Text เพียวๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ลูกตาออกก็ได้ครับ เห็นไหมมันก็จะหายไปละ อันนี้ก็ได้แล้ว1ภาพนะครับแบบนี้ นี่คือการใส่เอฟเฟกต์นะถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็สามารถเซฟเป็น JPEG ได้เลยนะก็คือไฟล์ Save As แล้วก็เลือกเป็น JPEG ได้นะครับใครชอบอยากจะลองเอาภาพของตัวเองมาทำประมาณนี้ก็ได้แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ที่ชอบแล้วกันนะถ้าอยากให้ได้เหมือนของเขาเนี่ยก็พยายามหารูปภาพหรือว่ามุมมองเดียวกันกับของรูปภาพอะครับนักศึกษา นะครับมันก็จะได้ใกล้เคียงกับภาพที่เขาทำ แบบนี้ ลองทำดู เนาะมันมีหลายอย่างมากเนาะอันเนี้ยเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูหลายๆแบบแล้วกันเนาะก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน นะว่า เลือกมาสักอันหนึ่งนะครับแล้วลองมาปรับอันนี้ก็ in trend นะส่วนใหญ่คนก็จะชอบภาพเนี้ยกัน ก็คือเป็นภาพตัวเราเองแล้วก็ด้านในภาพหัวเราก็จะเป็น อีกภาพหนึ่งซ้อนกันลักษณะนี้นะครับใครที่ชอบภาพแนวนี้ก็ลองดาวน์โหลดแล้วลองมาทำดูนะครับ